สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายนะครับ สวัสดียามเย็นวันนี้นะครับ ยามเย็นวันนี้น้องขอมาอัปเดตกันหน่อยนะครับ กับพระปิดตาจินดามณีรุ่นดวงเศรษฐีนะครับ เป็นของวัดพระธาตุนะฮะพนมวรวิหาร และก็พุทธาภิเษกโดยพระอาจารย์เกจินะครับ หลวงปู่ศิลามหาอ่าหลวงมหาศิลานะครับ เป็นเจ้าพิธีนะครับนะรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าห้ามพลาดที่ระลึกนะครับ ฉลองนะครับนะเก้าสิบเก้าปีนะฮะนี่ฮะโอ้โหแล้วก็มีพระเกจิอีก หกเจ็ด รูปนะครับ อย่างหลวงปู่เวิร์นนะครับนะและพระอาจารย์สุริยัน พระอาจารย์ต้องมาท่านแบงนะครับ แล้วก็หลวงปู่ประเสริฐนะครับนะแล้วก็หลวงปู่คีบนะครับโอ้โห แต่ละเกจินะครับสำหรับรุ่นนี้มามาอัปเดตให้พี่แต่ละรายการค่อนข้างจะทีเด็ดกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมารับชมรายการแรกกันเลยพี่ชายนะครับรายรายการแรกมาเป็นรายการที่หนึ่งกันเลยฮะ นี่ฮะรุ่นนี้นะครับนี่ฮะ นี่ฮะ ด้านหลังจะเป็นดวงเศรษฐีอย่างนี้ครับนะนี่ นี่ฮะจินดามณีดวงเศรษฐีนะฮะ ด้านหลังจะเป็นนี่ฮะวัดพระธาตุพนมนะครับ นี่ฮะเจ้าแม่ตาเขียนยันจากปู่มหาศิลานะครับ นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อดินเผานะครับ รายการนี้เป็นเนื้อดินเผาฮะ สดๆเลยสวยๆ เนื้อดินเผาสดๆสวยๆรายการนี้เนื้อดินเผาท่าสะแบงนะครับอย่าลืมนะพี่นะท่าสะแบงนะฮะที่เขานิยมพูดกันว่านะท่าสะแบงดินแพงกว่าทองคำ รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับเหลือเพียงแค่หนึ่งองค์สุดท้าย รายการนี้เนื้อดินเผานะฮะแต่ละวรรณะผิวจะแตกต่างกันไป รายการนี้มีอยู่องค์เดียวองค์สุดท้ายครับสองร้อยห้าสิบบาทใครไวใครได้ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สองรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีตะกรุดเงินสองดอกครับรายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทฮะ เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทครับเลขโค้ดเบอร์สิบห้านี่ฮะ สองร้อยแปดสิบบาทพอพี่นะตะกรุดเงินแท้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สามเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเก้าสิบเจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อว่านส้มตะกรุดสามกษัตริย์นะ เนื้อว่านส้มตะกรุดสามกษัตริย์ครับพี่ชายนี่ฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สามนะครับ ต่อมารายการที่สี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกหนึ่งครับรายการที่สี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกหนึ่งรายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานตะกรุดเงินแท้สองดอกฮะ เลขโค้ดเบอร์หามเงินหามทองครับพี่ชายรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทนะครับสำหรับเนื้อใบลานตะกรุดเงินแท้นะครับ ต่อมารายการที่ห้ารายการที่ห้าเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสามสองรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับรายการนี้รายการที่ห้าพี่จีวรแน่นๆเลยนี่ฮะ จีวรแน่นๆเดี๋ยวใครได้ไปอย่างคุ้มพี่องค์นี้นะองค์นี้ผมขอสองร้อยแปดสิบบาทพี่เอาไปเลี่ยมเก็บเลยนะครับนะ จีวรแน่นพี่องค์นี้จีวรเยอะๆเลยนะครับรายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกครับรายการที่หกเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกหกกระดกซับครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับน้ำไผ่ดำนี่ฮะตะกรุดทองทิพย์สองดอกคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับ รายการนี้ก็แน่นๆเลยพี่ชายจีวรแน่นๆเลยนะรายการนี้ก็แบ่งปันเข้ากันพี่ชายรายการนี้ขอสองร้อยแปดสิบบาท สองร้อยแปดสิบบาทพี่มวลสารแน่นๆเลยนะฮะนี่ฮะ รายการที่หกนะครับต่อมารายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเนื้อว่านไผ่ดำเหมือนกันพี่ชายตะกรุดทองทิพย์สองดอกนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบเก้ารายการนี้สองร้อยห้าสิบบาท รายการนี้แบ่งปันให้สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดรายการที่เป็นหน้ากากครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกเจ็ดนะครับรายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะครับหน้ากากทองระฆังลงยาจีวรครับรายการนี้เป็นรายการหน้ากากนะครับองค์นี้ผมขอที่สามร้อยบาท รายการที่แปดองค์นี้ผมขอสามร้อยบาทครับพี่ชายนี่ครับนี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกเจ็ดนะครับเกินหนึ่งหกแปดเลยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการนี้ฮะเป็นรายการที่เก้า รายการที่เก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุดทองแดงสองดอกเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบหกรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายพร้อมจัดส่งฟรีฮะ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนั้นดวงเศรษฐีนะครับรายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบครับรายการที่สิบรายการที่สวยติดแผ่นเงินด้านหลังด้วยนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสองหกนะรายการนี้เป็นเนื้อผงงาช้างคู่กำไรคู่นะ ตะกรุดเนี่ยฮะโอ้โห สวยๆเลยนะครับนั้นด้านหลังติดแผ่นเงินด้วยนะพี่นะ ด้านหลังติดแผ่นเงินนะพี่นะนี่ฮะ โอ้โห เป็นพี่ชายนะฮะ แป๊บนะครับ นี่ฮะ อุ้ยผิดรายการพี่โทษที รายการนี้รายการที่เก้าโทษทีพี่นะ ผิดผิดกล่องรายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคลร้อยแปดพี่ชายตะกรุดทองคำหนึ่งดอกนะครับกำไลทองคู่แข้งคู่นี่ฮะปิดแผ่นเงินด้านหลังนี่ รายการนี้ครับเลขคนเบอร์หนึ่งสองหกรายการนี้ตะกรุดทองคำฮะ อ่ารายการนี้ตะกรุดทองคำครับนะแบ่งปันให้พี่เนี่ยแปดร้อยบาท แบ่งปันให้พี่ที่แปดร้อยบาทพอครับพี่ชายนะครับรายการนี้ฮะรายการที่เก้าเอาไปพี่ชายแปดร้อยบาทใครไวใครได้นะครับนะรายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบฮะ รายการที่สิบรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณีฮะองค์ดำใบลานนะครับตะกรุดทองทิพย์กำไรคู่ครับเลขคนเบอร์หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์นะครับหนึ่งเก้าศูนย์ รายการนี้แบ่งปันสามร้อยบาทนะพี่ชายสามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองศูนย์รายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านไพดำตะกรุดทองทิพย์แปดดอกครับนะ นี่ฮะกำไลทองคู่แข้งคู่มือทองครับเลขโค้ดเบอร์สองศูนย์ครับรายการที่แบ่งปันพิเศษนะครับองค์นี้ผมขอที่สามร้อย ห้าสิบบาทพอนะครับสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าสิบครับ รายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีครับเรืองแสงด้วยพี่ชายรายการนี้จัดให้ตะกรุดเงินแท้เจ็ดดอกไปนี่ครับสุดเงินแท้เจ็ดดอกและก็ก็แข้งเงินอีกสองนี่ฮะโอ้โห รายการนี้ผมขอสี่ร้อยนะครับเลขโค้ดเบอร์ห้าศูนย์องค์นี้ขอสี่ร้อยบาทพอพี่แบ่งปันให้นะครับรายการที่ สิบสองนะครับนี่ฮะ เฮ้ยรายการที่สิบสามแล้วพี่นะโทษทีฮะ นี่ฮะสิบสามนะครับองค์นี้ ต่อมารายการที่สิบสี่กับสิบห้าครับสิบสี่กับสิบห้าเป็นรายการเดียวกันนะพี่จ๋า สิบสี่ สิบห้าเราเป็นรายการเดียวกันนะครับนะรายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับตะกรุดเงินแท้ นี่ฮะตะกรุดทองคำแท้นะครับกำไลทองคู่แข้งคู่ครับนี่ฮะ รายการนี้นะครับเนี่ยสวยๆเลยนะฮะ รายการที่สิบสี่ สิบห้ารายการนี้คือรายการบนที่บนเลยของรุ่นนี้เลยรายการที่หนึ่งเลยฮะ นะครับนะเปิดออกมาครับองค์นี้นะเป็นองค์ที่ เนี่ย สิบสี่ สิบห้านี่ครับ สิบสี่เลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์หกนะครับสิบห้าเลขคนเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าครับเลือกเลยพี่ชายนะครับเลือกได้เลยครับรายการที่ตะกรุดทองคำครับนะแบ่งปันให้พี่นะครับนะองค์ละเก้าร้อยบาทนะครับองค์ละเก้าร้อยบาทเลือกกันได้เลยพี่ชายรายการที่สิบสี่ สิบห้าครับนะหวานหวานนะฮะ ต่อมาครับรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านแดงครับตะกรุดเงินแท้หนึ่งดอกกำไลทองทิพย์คู่ เลขคนเบอร์เลขแปดหนึ่งฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับขอสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการนี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทครับรายการที่สิบหกนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กในปีปิดแผ่นเงินหน้าเงินแท้นะฮะ นี่ครับปิดแผ่นเงินแท้หน้าและหลังนะครับ รายการนี้เอาไปสามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดครับนะโอ้โหรายการที่สิบแปดรายการนี้นะ อ่าตะกรุดทองคำพี่นะฮะตะกรุดเงินหนึ่งดอกกำไลทองคู่แข้งคู่อ๋อตะกรุดเงิน นะฮะ อ๋อตะกรุดเงินนี่ตะกรุดเงินนะคนรายการกับอันนั้นนะนี่ฮะ นี่ตะกรุดทองคำนี่ตรงนี้ตะกรุดเงินนะครับใกล้เคียงกันนี่ฮะ มีสองรายการคล้ายๆกันเลยนะพี่นะ รายการนี้ตะกรุดเงินนะครับตะกรุดเงินรายการนี้ขอแบ่งปันพี่นะฮะขอสามร้อยบาทพี่ชายชุดองค์นี้นะขอสามร้อยบาทพี่รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเก้า สิบเก้าเลขโค้ดเบอร์เก้าสิบเจ็ดครับสิบเก้าเลขโค้ดเบอร์เก้าสิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคลร้อยแปดนะครับหน้ากากทองแดงลงยาครับ นี่ฮะ รายการลงยาเอาพี่ชายพิเศษให้ครับเลขโค้ดเบอร์เลขเก้าสิบเจ็ดรายการนี้เอาไปสามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทในพี่นะหน้ากากทองแดงลงยานะครับรายการที่สิบเก้า ต่อมารายการที่ยี่สิบครับรายการนี้นะเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าห้า หนึ่งห้าห้าครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อผงงาช้างคุกจีวรหลวงปู่พี่ชายหน้ากากอัปปาก้าลงยาจีวรนะครับองค์นี้ องค์นี้ต้องขอสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับองค์นี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการยี่สิบเอ็ดเลขโค้ดเบอร์เลขสี่สิบหกรายการนี้นะครับ รายการยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้เป็นเนื้อมชานหมากหน้ากากทองระฆังครับ นะฮะหลังปิดแผ่นเงินแท้หนึ่งอันนะฮะเลขโค้ดเบอร์เลขสี่สิบหกรายการนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทครับ ขอสามร้อยห้าสิบบาทพี่ชายรายการนี้ติดแผ่นเงินด้านหลังนะครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสองเลขโค้ดเบอร์เลขห้าสิบห้าปิดแผ่นเงินด้านหลังนะครับหน้ากากทองระฆังเนื้อชั้นหมากครับรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสามครับรายการยี่สิบสามรายการนี้เลขโค้ดเบอร์เลขแปดสิบสองรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำหน้ากากทองระฆังลงยาครับ รายการยี่สิบสามนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดสิบสองรายการนี้ขอสามร้อยบาทพอพี่รายการนี้ขอสามร้อยบาทพอพี่รายการยี่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสี่ครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อเทาผงธูปนะสิบเก้าวัดนะครับหน้ากากทองระฆังครับรายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสี่ฮะ ต่อมารายการยี่สิบห้าครับรายการสุดท้ายเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่หนึ่งหามเงินหามทองครับรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากหน้ากากทองแดงคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับ รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้าแบ่งปันที่พี่นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งนะฮะรายการนี้แบ่งปันที่พี่นะครับ เนื้ออ่า เนื้อชั้นหมากครับรายการนี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบห้านะครับ วันนี้ก็มีแบ่งปันให้พี่นะครับยี่สิบห้ารายการลองเลือกชมดูนะพี่ชายชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ